คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ผู้ใดลอกเลียนแบบหรือทำตามแต่อย่างใด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาอยู่กับช่อง BL Channel เหมือนเดิมจ้า วันนี้นะคะแอดพากันมาอยู่กับเกมโรมาเหมือนเดิมนะคะ จากขาย Ufabillion นะคะ ขายน่ารักน่ารักที่ให้โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องทำ turn นะคะ เพียงแค่บอกว่ามาจากช่องเอ่อ BL Channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุน ห้าร้อย บาทเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้น bet ที่เก้าหรือสิบสองดี อ่ะ เก้าไปก่อนละกันนะคะ มาลองดูว่าวันนี้พี่ซิ่งจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยจ้า ช่วย ไปค่ะต่อเลย ยังไงยังไงจะเงียบไหมนะ จะเงียบไหมนะ แต่แอดรู้สึกว่าแอดอยากลองแบบว่าเปิด auto อะว่ามันจะแบบ เอ๊ะ ถ้าเราเปิด auto มันจะเป็นยังไงนะ มันจะต่างจากที่แบบเรากดเองยังไงนะคะ เรามาลองกันดูไหม ก้าวเงียบนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก้าวมาแบบเงียบๆเลยนะคะ อืม ยังไงสวย หมดหน้าไปทีหนึ่ง big win ค่ะแล้วจ้า หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดบาทจ้า เดี๋ยวเราลองปรับขึ้นไปเป็น สิบสองเลยละกันนะคะ เพื่อว่ามันจะปังกว่านี้ เอ๊ะ ทำไมกดไม่ติด โอเค ไปค่ะ ข้าวสวยๆเลยนะคะเมื่อกี้ แหม ถ้าเมื่อกี้มาตอนเบสสามสิบนะ อือหือ เสียดาย เสียดาย มาเร็วไปหน่อย ไปค่ะ สวยค่ะท่านผู้ชมคะ หมดหน้ากระดานไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็มาแจกกันอีกรอบหนึ่งนะคะ สวยเลย ไปกันต่อเลยนะคะ อืม สวย แจกกันมา ผ่านเลยพันนี้ ยังไง โอเค ได้สองคอมโบนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แอดจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเนาะ เอ่อ ไม่แนะนำและไม่สนับสนุนให้ผู้ใดลอกเลียนแบบแต่อย่างใดนะจ๊ะ ขอให้รับชมกันเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ส่วนน้องๆที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำกันด้วยนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวย ยังไง ยังเงียบนะคะ ก็ยังเงียบนะคะ อืม สวย อืม โหล มาซะสวยเลย สวยค่ะ มาซะสวยแต่ว่าคาดอันเดียวนะคะ โบนัส โบนัสที่ชอบมาเป็นครูนะคะ มาลอกให้ยากแล้วก็จากไปนะคะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรารอได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ และมาเป็นครูแล้ว บางทีก็น่าตีนะ <laughs> โลมาต่อเลย สวย สวยค่ะ ช่วยองุ่นต่อไปอีกที ขอโบซ่ามาไหมสิ ยังไม่ข่าว บิ๊กวินมานะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทจ้า เออ มาแล้ว แถวหนึ่ง องุ่นต่ออีกทีหนึ่ง อือ แจกกันไปกัน องุ่นต่ออีกที อือ ไปทางแถวเลยท่านผู้ชมค่ะ ต่อไหม อืม มาแล้วค่ะ free spin เราเข้าแล้วนะคะ big win ด้วย ร้อยสามสิบสอง มาดูว่า free spin สี่ครั้งของเรานะคะ จะฟันไปที่กี่บาทเนาะ ไปจ้า เออ สวย ไปทางแถวเลย แจกกันมาอีกที อืม นึกว่าโลจะมาต่อแล้วนะคะ ยังไม่เข้านะคะ ยังไง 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 แหม นึกว่าจะถึงสองร้อยซะแล้วนะคะ ฟาดไปสวยๆที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทจ้า โอเค เรามาปรับเบ็ดขึ้นไปกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ปรับขึ้นไปแค่สิบห้าก็พอนะคะ สวย อืม สวย ยังไง ยังไง เอ๊ะ โบนัส ผันพรื้นะ จะผันพรื้นะ ไปค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เออเออ องุ่นต่อ สวย ถังแถวไปทีหนึ่งโลมาต่อเลย ผ่าน องุ่นต่อไหม แม่ นึกว่า free spin จะคาวนะคะ เราได้ big win ไปแทนนะคะ ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า อืม สิบห้าเงียบนะคะท่านผู้ชมค่ะ เออ สวย หมดหน้ากระดานไปทีหนึ่ง แจกกันต่อด้วย องุ่นมาไหม องุ่นต่อไปอีกทีหนึ่งท่านผู้ชมค่ะ แหม่ free spin ยังไม่เข้าเลยนะคะ เอ้ย แต่กำไรเรา อุ้ย ถึงพันแล้วท่านผู้ชมคะ ถึงพันแล้วนะคะ เออ สวย เอาสักพันซองเนาะ งามงาม เออ วันนี้เราได้งามงามโดยที่แบบไม่มีโบนัสเลยนะคะ ยังไง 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 ยังไงคะ ยังไงคะ สิบห้าก็ได้อยู่นะเนี่ย เออ ดับมาอีกทีหนึ่ง ไปจ้า โลมาไหม องุ่นแทนนะคะ ยังไง อืม เดี๋ยวก็ free spin จะคาวซะแล้วนะจ๊ะ ไม่คาวนะ ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคะ พี่ซิ่งบอกยังไม่ถึงเวลานะ <laughs> ช่วย องุ่น ไม่มานะคะ แม่โล มาซัดช่วยเลย พันพรื้นะคะพี่คะ ไปโลต่อ เออ ไปทางกระดานไปทีหนึ่ง ทางกระดานไปทีหนึ่งนะคะ อีกสักสองร้อยเนาะ อุ้ยวันนี้เราปั้นกันแบบ อืม นิ่มๆ โล เออ นิ่มๆแต่มานะคะ โดยที่แบบไม่มีพีซิ่งให้เราฟันเลยนะคะ ไปกันต่อเลยจ้า เออ หน้าถึงไปที หมดหน้าไปทีหนึ่ง ยังไง ยังไง สองร้อยมาไหม สองร้อย พี่ซิ่งจ้า เออ พี่ซิ่งอย่างเงียบเลย พี่ซิ่งจ้า ต่อไปอีกทีหนึ่ง โลมาไหม ยังไม่ข่าวนะคะ ยังไม่ข่าว อืม ยังไงคะพี่ซิ่งคะ ช่วย อืม แหม มาเป็นคู่เลยนะคะ ยังไง ยังไง อืม ผันพรื้นะ ผันพรื้นะ พี่ซิ่งจ้า ต่อไหมคะ เงียบแล้วนะคะ เออ เงียบแล้วนะคะ ตัวเราจะลองปรับเป็ดอีกทีหนึ่ง เพื่อว่ามันจะมานะคะ สิบห้าก็คือแบบเริ่มเงียบแล้วนะคะท่านผู้ชมคะ ช่วย แต่ก็ยังไม่ต่อนะ อ๋อ ต่อ มองตายแล้วมองไม่เห็นวาย อุ้ย ตาลายแล้วนะ ลุน ลุนสองร้อย อ่ะ โอเค เราปรับขึ้นไปเป็นสามสิบเลยนะคะ แอดเปิดเทอร์โบแล้วเนาะ โอเค ไปจ้า ปั๊บปุ๊บมาปั๊บ ปั๊บปุ๊บมาปั๊บ แจกกัน ยังไม่คาวนะคะ ยังไม่คาว อืม สวย ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ไปครึ่งหนึ่งนะคะ ยังไง ยังไง เออ สวย สวยเลย ยังไง ยังไง แอดว่าไม่ต้องมีโบนัสมาก็ได้นะ แค่แบบ free spin อีกสักทีอะ เราน่าจะได้กำไรแบบงามๆแล้วนะคะ อืม โบนัส โบนัส เออ โบนัสมันดื้อ โบนัสมันดื้อ อืม อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง ไปต่อจ้า ยังไง ยังไง ต่อไหม ไม่ต่อนะคะ มาเรียงสวยนะ แต่ว่า พิดช่องกันไปหมดนะคะ ต่อไหม ไม่ต่อนะคะ แม่เสียดาย โลอีกตักอันหนึ่งได้งามๆเลยนะดอกนั้น ยังไง เงียบแล้วนะคะ เงียบแล้วนะคะ อย่าเงียบเลยพี่เออ อย่าเงียบเลยพี่เออ ต่อไหม แม่แจกกันไปนู่นเสียแล้วนะ แจกกันไปตรงนู่นเสียแล้ว สวย องุ่นต่อ ไปจ้า แจกกันมาไหม ยังไม่เข้านะคะ แจกกันยังไม่เข้า สวย หมดหน้าไปทีหนึ่ง โลต่อเลย ไปค่ะ สวยเลย สวยเลย พันปรือ พันปรือละน้อง แจกกันอีกทีหนึ่ง อืม แจกกันอีกทีหนึ่ง ไปต่อค่ะ ยังไง ยังไง องุ่น เออ โลมาไหม มาต่ออีกที แจกกันไปกันด้วยนะคะ เออ มาแล้วค่ะ free spin เรานะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ว่าได้สี่ทีเนาะ สี่ทีก็ไม่เป็นไร มาลองดูว่า พี่ซิ่งจะว้าวเรากี่รอบนะคะ หนึ่งแล้วนะ หนึ่งแล้วนะ <laughs> พูดไม่ทันคาดคำนะคะ สองแล้วนะคะ เออ สวย โอเค ว้าวไปซ่องได้ซ่องนะคะ ฟันไปสวยๆอีกหนึ่งทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า เออ ยังไง ยังไง แม่จะได้รู้ เงียบแล้วนะคะ องุ่นต่อไปเลย แจกกันด้วย ไปหมดเลย อืม สวย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ ไปต่อจ้า ไปต่อไม่รอแล้วนะคะ รออะไรก่อน <laughs> ไปค่ะ สวย หมดหน้าไปครึ่งหนึ่ง แจกกันต่อไปด้วยเลยจ้า พี่ซิ่งอีกทีนึง อังไงต่อไหม ไม่ต่อนะคะ แหมเสียดายจังเลย อันนี้ก็ งามๆไปอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สวย ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลยอะ ได้ทีเดียว ไม่รู้จะลุ้นอะไรต่อ <laughs> แจกกัน ไม่ข่าวนะคะ สวย องุ่นต่ออีกทีหนึ่ง ไป แจกกันมา สวย ก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นต่อเหมือนเดิมนะคะ <laughs> จะลุ้น free spin ซะหน่อยก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย <laughs> สวยค่ะ โบอีกทีหนึ่ง ไป ดาบมาไหม ดาบยังไม่เข้านะคะ สวย อืม อีกทีหนึ่ง สวยจ้า ผ่านผ่าน เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกสองร้อยที่เรารอกันไว้นะคะ จะยังไงนะคะ สวย สองร้อยจะเป็นยังไง หรือว่าจะจบแค่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ลองดูอีกสักนิดหนึ่ง สวย แจกกันไป มงกุฎมาไหม ยังไม่เข้านะคะ มงกุฎยังไม่เข้านะคะ อืม ยังไง ยังไง สวย ต่อไหม แม่โลไม่มาต่อนะ ทราบได้ไหม เอาไว้ขึ้นไปได้ไหม <laughs> เออ โล เออ ดับ ยังไม่เข้านะคะ องุ่นก็ไม่มานะคะ ยังไม่เข้าเลยนะคะ อืม ผันปรื้อละพีนี้ ยังไง ยังไง อืม มาทีละหนึ่งละหนึ่งนะคะ สวย สวยมาทีหนึ่ง ยังไง ยังไง อืม โบนัส มาเพอนะโบนัสนะ แต่ว่าไม่เข้าเลย อืม กำลังพูดว่าไม่เข้า โบนัสเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาแล้วค่ะ มาดูว่าเราจะฟัน พีซิ่งได้เท่าไรนะคะ จะโดนฟันกี่ทีนะ แอดขอเลือกทรายก้อนละกันนะคะ อืม โลมาแล้วนะ ยังไง ยังไง ย้ำอีกทีไหม ย้ำอีกทีเนาะ ดับ ลบไหม เออ สวย สวยเลย ย้ำอีกทีไหม ย้ำอีกทีเนาะ โอ้ย เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว เปลี่ยน เปลี่ยนไปไหนดี ไปขวาดีกว่าไหม ขวาเนาะ ฟัน อย่าลบนะ อืม ลบทำไม ลบทำไม ย้ำค่ะ เออ โอเค ได้โหลนะคะ มาแล้วค่ะ โบนัสเรารอบนี้นะคะ ฟันไปงามๆที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาละค่ะ กำไรมาแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวแอดขออนุญาตปัดเซตเลนละกันนะคะ เออ ยังไง ต่อ องุ่นต่อไปทิ้ง สวย แต่กัน ยังไม่เข้านะคะ เดี๋ยวเราปัดเซตไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเราจะตั้งไว้ที่พันสองไง แต่ถ้าได้ขึ้นมาก็ ถือว่ากำไรเนาะ ไปต่อเลยค่ะ อืม ยังไง ยังไง สวย ยังไงต่อ เออ สวย อ่ะโอเคถ้ามันอาจจะได้ที่พันสามก็ได้นะท่านผู้ชมค่ะเอาเก้าแล้วกันเนาะจะได้เล่นสองที ไปจ้ะ อืม เออ อ่ะโอเคค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดขออนุญาตปิดไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะคะแอดขออนุญาตสรุปยอดให้อีกทีหนึ่งทุนเราห้าร้อยบาทนะคะฟันมางามๆที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ากำไรแปดร้อยวันว่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย